ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้ผมจะพามาดูต้นคล้านะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าคล้าโรซี่นะครับบางคนเขาก็เรียกว่าคิมหันนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นชื่อเดียวกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าเขาเรียกสองอย่างครับไม่โรซี่ก็คิมหันนะครับ ใบเขาจะออกชมพูนะครับชมพู ขอบใบจะออกสีดำๆนะครับ เขาจะมีริ้วนะครับเส้นใบนะครับเป็นริ้วๆครับ เขาเป็นไม้ทรงพุ่มเตี้ยๆนะครับ จะไม่สูงมากครับ ต้นคล้าแปลว่าปกป้องคุ้มครองพวกนี้ครับปลอดภัยพวกนี้ครับใครปลูกไว้ในบ้านจะคุ้มครองให้คนในบ้าน ปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขพวกนี้ครับ เป็นไม้มงคลครับ แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศอีกชนิดหนึ่งครับที่น่าปลูกครับเพราะให้ความสวยงาม สบายตาพวกนี้ครับ หลังใบเขาจะออกสี เทาดำๆจะออกดำนะครับน้ำตาลพวกนี้ครับ หลังใบก็สวยนะครับจะพวกคนที่ชอบสีออกดำๆพวกนี้ครับ สวยไหมครับ ถ้าเขาแตกหน่อออกเยอะๆเป็นพุ่มครับจะสวยมากครับ ต้นนี้เขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพุทธรักษาน้ำนะครับ คือปลูกไว้ในบ้านแล้วจะเหมือนพระพุทธเจ้าเขารักษาบ้านให้ครับ ตามประวัติที่เขาเล่ามานะครับ พวกนี้เขาจะชอบดินโป่งๆครับ ชอบกาบมะพร้าวผสมใบก้ามปูนะครับ แกบดำพวกนี้ครับ รดน้ำได้เกือบทุกวันนะครับเขาชอบความชื้นครับแต่ว่าไม่ได้ชอบแฉะมากนะครับ ไม่งั้นรากเขาจะเน่านะครับ แต่ที่สำคัญเขาไม่ชอบแดดจ้าครับแดด 100% ครับเขาชอบอยู่ในร่มครับ ไม่งั้นสีเขาจะซีดนะครับ สีเขาจะเข้มครับถ้าอยู่ในร่มแดดลำไรพวกนี้ครับ แดดไม่ได้นะครับแต่ว่าอยู่ในร่มแดดลำไรได้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าโรซี่หรือไม่ก็คิมหันนะครับ ใบเขาจะกลมนะครับ กลมสั้น หน่อเขาเริ่มออกแล้วครับ เขาเริ่มเป็นหน่อแล้ว ผมเพิ่งเปลี่ยนดินเขาเมื่อวานนะครับวันอาทิตย์ผมอยู่บ้านครับเลยเปลี่ยน ดินต้นไม้ไปทั่วครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนดินเดี๋ยวเขาจะไม่โตเขาจะไม่แตกกิ่งใหม่นะครับ บางคนปลูกต้นไม้ทำไมต้นไม้ไม่แตกหน่อแตกกอครับ มันอยู่ที่ดินครับบางทีดินเราอาจจะแน่นนะครับ ลองเปลี่ยนดูครับเปลี่ยนดิน แล้วใส่ปุ๋ยครับสูตร15ครับใส่นิดหน่อยครับไม่ต้องใส่เยอะครับ เดี๋ยวเรามารอดูอีกต้นครับต้นนี้ น่าจะเป็นลายหางนกยูงนะครับ ลายเขาจะอีกแบบนึงครับ สีชมพู คล้ายๆใบเขาจะมีลายไทยอะครับตัวนี้ครับ ลักษณะใบเหมือนกันครับแต่ว่าสีสันของใบจะไม่เหมือนกันครับ ตัวนี้ดำจะออกเยอะหน่อยครับแล้วก็จะมีขีดชมพูนะครับ เป็นเส้นนะครับ ตัวนี้ผมเรียกว่า คล้าลายหางนกยูงครับม่วงนะครับ ไม่รู้ชื่อจริงเขาชื่ออะไรนะครับ เขาจะมีสายเขียวอีกนะครับ สายเขียวนี่ตอนคลิปที่แล้วนะครับผมออกไปครับมันปลูกลงดินนะครับสายเขียว คือสีเขียวนี่เขาจะเป็นใบเขียวครับลายเขาจะเป็นสีขาวครับ ตัวนี้เขาก็จะเป็นสีขาวครับขอบเขาจะเป็นสีเขียวครับมันกลับกันนะครับแต่ตัวนี้เป็นสีม่วงครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงที่ผมย้ายปลูกเมื่อวานนะครับแต่ตอนนี้คือ เขายังไม่ได้ตั้งตัวครับเนาะผมปลูกใหม่ครับเขาเลยเฉาไปหน่อยครับ เห็นไหมครับ ใบตัวนี้จะออกเขียวครับ ลายเขาจะขาวครับ มันจะไม่เหมือนตัวเมื่อกี้ที่ลายเขาสีม่วงนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันครับ ข้างในเขาจะเป็นสีม่วงครับแล้วก็ขอบเขาจะดำครับแต่ตัวนี้เขาจะเป็นสายเขียวครับขาวกับเขียวครับตัวนี้ ผมขุดจากดินขึ้นมาปลูกเมื่อวานนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นสายใหม่ครับที่น่า จับตามองครับตอนนี้นะครับ หายากอยู่ครับ ใครไม่มีก็หามาสะสมได้นะครับ ราคาต้นหนึ่งก็ประมาณ200พวกนี้ครับ ราคาจับต้องได้ครับ หากระถางสวยๆเข้ามาปลูกครับแต่ของผมนี่ เป็นกระถางพลาสติกธรรมดาครับเพราะว่าต้นไม้มันผมเยอะครับ เลยหากระถางสวยๆนี่ ต้องใช้เงินหน่อยครับ ครับ ก็จะสวยมีเสน่ห์ในตัวของแต่ละต้นนะครับ ต้นนี้ลายใบสวยครับ นั่งดูก็เพลินไปอย่างครับ เห็นไหมครับเขาไม่มีสีเขียวคลอโรฟิลเขาก็อยู่ได้นะครับแต่ว่าเราไม่เห็นเฉยๆครับที่จริงเขาก็มีเหมือนกันครับน่าจะออกมีเขียวๆนะครับ ตัวนี้ดูแล้วก็สวยงามมากครับ ดูกี่ทีก็สวยครับ เขาว่าพรุ่งนี้ต้องปลูกทางทิศตะวันออกของบ้านนะครับจะทำให้บ้านนี่ดูดีครับ บางคนก็บอกว่าค้านี่ก็คือหมายถึงเงินนะครับ ปลูกไว้จะได้มีเงินเยอะๆ พรุ่งนี้ขยายพันธุ์โดยการใช้หน่อนะครับ เราแยกหน่ออย่างเดียวครับ บางทีเขาก็อบนะครับเวลาแยกหน่อต้องอบหน่อยครับไม่งั้นเขาจะฟื้นตัวยากครับ คือเราปลูกแล้วก็ ต้องใส่ถุงครับใส่ถุงก็มัดครับมัดปากถุงครับ ประมาณสักเดือนครับเราดูว่ารากเขามาหรือยังครับแล้วค่อยเปิดปากถุงออกครับ ตัวนี้จะชัวร์กว่าที่เราจะปลูกเฉยๆนะครับเขาจะสวยอยู่ครับเวลาเปิดถุงมาครับ แต่ถ้าเราปลูกเฉยๆเหมือนเมื่อกี้ครับที่ผมปลูกไว้ครับมันจะเฉาหน่อยครับ ถ้าเราไม่รีบนะครับไม่สนใจว่าเขาจะสวยไม่สวยรอหน่อเขาแทงออกมาเฉยๆได้นะครับ แต่ถ้าอยากปลูกแล้วให้เขาติดมาสวยเหมือนใบเลยเราก็ต้องใช้วิธีการอบนะครับ ใบเขาจะได้ไม่เสียครับ การคายน้ำเขาจะ คายน้อยครับการอบ แต่ก็ยุ่งยากหน่อยครับต้องหาถุงมาคลุมอีกนะครับ สวยคนละแบบครับ ขนาดเขาต้นยังไม่โตนะครับ ก็สวยครับ รอเขาโตเป็นพุ่มกว่านี้อีกก็จะสวยกว่านี้ครับ อันนี้คือ ค้าโรซี่นะครับ หรือว่าคิมหันนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นชื่อต้นเดียวกันหรือเปล่าครับ เห็นเขาเรียก 2-3 คนไม่เหมือนกันนะครับ ใครรู้แล้วก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ตัวนี้ผมเรียกว่าค้า ลายหางนกยูงครับ ก็หากันนะครับ ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับ แต่ก็จะหายากหน่อยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ